อัปเดตครับ Grow a Garden อันนี้ที่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าไม่มีอะไรจะเล่นครับ แต่อันนี้อัปเดตไง มีน้องหมีมาเพิ่มครับ ก่อนหน้านี้ผมก็มาดู craft แล้วแต่ว่ามันมันไม่ค่อยมีอะไร ก็คือเอาผลไม้เอาอะไรมา craft เพื่อให้ได้แบบของตามเหมือนเป็น quest นั่นแหละ เอาอันนี้ craft สปริงเกอร์ได้ด้วย เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโตของพืชก็คือพวกมะพร้าว แก้วมังกร มะม่วง โกโก้ แล้วก็แตงโม เป็นเวลา สี่ นาที มันมันน่าจะไวขึ้นแบบไวขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่อันนี้ ซึ่งมันเจาะจงมันก็ดีครับ อันต่อมาอะไรอ่ะ เป็นสำหรับเบอร์รี่ เป็นพวกเบอร์รี่โดยรวมเลย มีโบนัสเพิ่มขึ้นสำหรับพวกพริก โกโก้ แล้วก็ papaya มะละกอ sweet soaker เป็น watermelon ล้วนเลย แล้วก็เป็นแตงโม moon melon เพิ่มขนาดครับอันนี้ flower อันนี้เป็นสำหรับพวกดอกไม้ ดอกไม้โดยรวมเลย สองจุดห้า นาทีเหรอ จะทำให้เกิด freeze โอ้ ไอพวกนี้น่าสนใจ Stalk Spot Sprinkler เพิ่มการเจริญเติบโตไวขึ้นมาก แล้วก็ทำให้เกิดการเปียกด้วย กับ beanstalk bamboo แล้วก็ mushroom แบบเจาะจงเลย แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ ราคามันไม่ค่อยดีนะ ไอเปียกเฉยๆใช่ไหมอันนี้เปียกเป็น wet เฉยๆ เพิ่มความเร็วในการเจริญโตแล้วก็ทำให้เปียก ซึ่งราคา beanstalk อันนี้คือดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าแค่เปียกเฉยๆไม่ค่อยโอเคอ่าอันนี้เป็นสเปรย์เลยครับ <laughs> Mutation Spray ทำให้เป็นช็อกโกแลต โอ้โห แล้ว craft ไม่ยากนะครับนี่ Cleaning Spray นี่หาได้จากไหน แต่ว่าโกโก้เรามีแล้ว เราก็ใช้ honey ยี่สิบ สามารถทำให้เป็นช็อกโกแลตได้ ต่อไป Mutation Spray เป็น Pollinate เราต้องมี Bee Balm เอา Bee Balm หนึ่งอัน ไก่ยี่สิบห้า ราคาก็ไม่ค่อยดีนะ Pollinate โอ้โห มีแบบช็อกด้วย Lightning Rod นี่หายาก แต่ถามว่าดีไหม คือถ้าเลือกได้ไปเลือกพวก rainbow หรือว่าเลือกไอ้พวกอันใหญ่ๆ พวกผลใหญ่ๆ คือดีมากเลยนะอันนี้ช็อก ราคาคืออย่างดี ยิ่งผมว่า Celestial มันก็ยังมีอยู่นะเนี่ย เพราะว่าเปิดล่าสุดรู้สึกเหมือนมันจะมีพวก Moonlit กับ Moonlit กับ Bloodlit อยู่ แต่ว่านานๆจะสุ่มเกิดที ถ้างั้น Celestial ก็อาจจะมีโอกาส ถ้ามีแบบ Celestial rainbow แล้วก็ฉีดสเปรย์ช็อกเข้าไป โอ้โห ราคาจะแรงขนาดไหน honey ครับ สามารถใช้ bee cleat มาทำได้แล้ว แล้วถ้าเป็นแบบธรรมดา ต้องไปดูอีกร้านหนึ่ง เอามีมี bee egg เพิ่มเป็น anti-bee ด้วย anti-bee ได้อะไรเพิ่มอ๋อมี disco bee เพิ่มครับ อันนี้ wasp bee คือสำหรับสายฟรีก็น่าจะเอามาแลกดูสักตัวนะผม อันนี้จริงๆ ก็ถือว่าก็โอเค ได้เพิ่มความหลากหลายขึ้นมาสำหรับสายฟรี ซึ่งแค่ใช้เวลาก็เยอะเลยครับ กับการเอาแบบสักอย่างหนึ่งต้องมานั่งสุ่มกว่าจะได้ สุดท้ายเป็น pack bee increase increase backpack เหรอ ขนาด backpack เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า เลยทันที น้องคนนี้ชื่อแพ็กบี น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงป่ะ แอนดี้บีเอ็กโอ้โห ต้องใช้อันนี้เลย Sunflower ไม่มีอีก สุ่มยาก ของผมยังไม่ได้สักที อันนี้คือสุ่มมาได้เยอะแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไอ้พวกระดับสูงๆเลย นี่ครับ เต็มเลย ไอ้ต้นชมพูเนี่ยที่บอกว่าราคาดีเนี่ย เต็มเลยครับ เต็มไปหมด แล้วก็อันนี้ก็ไปหาซื้อมาบ้างแล้ว นานๆจะเกิดที ส่วนใหญ่จะ <laughs> ออกกุหลาบ เมียกุหลาบเต็มเลยครับ กับไอ้ต้นสีชมพูเนี่ย ชื่ออะไร รีแลก จำแทบไม่ได้แล้วตอนนี้ อันนี้ก็มีออกมาบ้าง pink lily นานทีครับ แล้วมันใช้เยอะขนาดนี้แล้วเรา อ๋อยังเท่าเดิมอยู่ สิบกิโลได้ สิบ honey ไม่ได้เพิ่มขึ้นครับ อันนี้ Queen Bee มีอะไรขายเพิ่มไหม ไม่มี มีแต่อันเนี้ย Flower Seed Pack รู้สึกว่าเอาไปแลกอันใหม่ได้ผมซื้อไว้ก่อน อ่านี่ครับ Bee Egg ตรงนี้สามารถเอาไปแลกเป็นไข่อีกประเภทหนึ่งได้ อันนี้ก็มีสูงสุดเป็น Queen Bee อ่า พวกนี้ผมยังไม่ได้เลยสักอันเนี่ย คือมันกว่ามันจะเกิดทีนึง ยังไม่ได้สักทีอ่ะ Bee Cleat อันนี้ไงเอาไปเพิ่มได้แต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่กับไอ้พวกตกแต่ง ตอนนี้กำลังหา cleaning อยู่ cleaning spray ได้จากไหนเอ่ย ตรงนี้ปะครับ อ่านี่ไงครับ cleaning spray ซื้อไป สองอันเลย มาซื้อจากร้านเกียร์ครับ cleaning spray อันละสิบห้าล้าน เอาไว้ทำอะไรไม่ได้อ่าน cleaning spray อ๋อหนึ่งอัน หนึ่งอันใช้ได้สิบครั้งเลยครับ ก็คือซื้อหนึ่งได้สิบครับ ในสต็อก cleaning spray สามารถ clean mutation ได้ ก็คือผลพวก mutate นะนะ หรือว่าต้องเลือก อ๋อ ต้องเลือกเลยครับ อันนี้เลือกแล้วกดดู โอ้โห ถ้างั้นไออันที่ craft ก็น่าจะทำได้แค่ทีละผลเหมือนกัน ก็คือเลือกผลหนึ่งแล้วก็ฉีดเข้าไป cleaning spray ก็คือทำความสะอาดครับ แล้วถ้าเราเอาอันนี้ไป craft ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นหนึ่งอันเหมือนกัน แต่จะเป็นหนึ่งอันที่เกิด mutate ได้ อันนี้ผมสนใจมากเลย แต่หาซื้อยากมาก โอเคครับ ผมมีหนึ่งอัน มี Lightning Rod Melon อันนี้ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันสักที อยู่มานานแล้วครับ ผมล็อกเอาไว้ เผื่อเข้าผิดเซิร์ฟแล้วมีคนมาแย่ง แล้วมีลูกใหญ่ลูกหนึ่งนี่นี่มะม่วง Celestial Frozen ผมว่าราคาน่าจะดี ถ้าเป็นไปได้จะทำให้เป็นช็อกโกแลตด้วย แล้วก็เป็นช็อกด้วย ฉีดเข้ามะม่วงอันเดียวเลย พอลูกใหญ่มากครับ มี Celestial อยู่ด้วย จะดูว่าราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นก็ <laughs> ไปไปล็อกไว้ก่อน อ่ะแล้วตรงนี้อะไรอ่ะ crafting crafting recipe Nectar Thorn Sun Coin อันนี้ใช้ Pink Lily Dandelion เราไม่มี Daffodil มี ก็น่าจะโอเคอยู่อันนี้ โอ้โห มีอะไรให้ทำเยอะ เดี๋ยวว่าอาจจะมีคลิปต่อ Orange Tulip กับ Daffodil เป็น Manuka อันนี้น่าจะทำได้ในคลิปนี้เลย ครับสิบนาทีเลย Bamboo Bamboo แล้วก็ Manuka อ๋อ ไปทีละขั้นเลยครับ Daffodil มา แล้วก็เอา Daffodil มาผสมกับ Orange Tulip แล้วก็ไปอีกขั้นหนึ่ง Manuka แล้วเราก็เอามา Manuka มาเป็นแดนดีไลออนอีกขั้นหนึ่งและขั้นต่อไปก็ต้องใช้แดนดีไลออนอ่าถูกต้อง เป็นลำดับขั้นขึ้นไปถึงอันสูงสุดครับ เป็นแดนดีไลออน แล้วก็อัพไปอีก จากลูมิล่าก็เอาลูมิล่าเอาตรงนี้ไม่มีลูมิล่าแล้ว เป็น Purple Dahlia น่าจะมาสุดที่ลูมิล่าอันนี้น่าจะสูงสุดครับ โอเค เดี๋ยวมาทำตรงนี้กัน Crocus Lavender อ่าไม่ยากไม่ยากอันนี้ อันนี้พอได้อยู่ ต้องไปเคลียร์สวน ถ้างั้นมาซื้อก่อนเลยเมล็ดมีมั้งอ๋ออ่านี่ครับ Orange Tulip ซื้อมาเก็บไว้ก่อนครับ เผื่อเอามาครับ อ่า bamboo อันนี้ต้องปลูกไว้ด้วย Amber เดี๋ยวสองผลใหม่ ล่าสุดผมเพิ่งได้อันนี้ไปเอง แล้วคือกว่าจะหาได้อะกว่าจะเจอหนึ่งอัน โอ้โห ต้องมารออีกสองขั้นสุดท้าย Ember Lily ยังไม่มีเหมือนกัน Sugar Apple น่าจะปลูกได้ยาวๆพวกนี้ ระดับ prismatic ยังไม่ได้เลย อันที่อยากให้ติดช็อคก็คือไม่ติดเหลือเกิน ส่วนอันที่ไม่ได้สนใจว่ามันจะติดหรือเปล่าเนี่ย ติดเอาติดเอา นี่ครับ กลางคืนแล้ว Moonlit มี Moonlit ก็ต้องมี Celestial ป่ะ ดาวตกมาพร้อมกับกลางคืน ขอผลโกโก้หนึ่งผลครับ ครับเลยอ้าวครับได้ทีละอย่างครับ อ่า cleaning spray นี่ ใส่ไป แล้วก็ใช้โกโก้ ครับอย่างนี้นี่เอง ระบบ manual เลย เรียบร้อยครับ แล้วก็เอา honey ยี่สิบอ๋อครับได้ทีละอย่าง นี่ครับพี่หมีกำลังทำอยู่กำลังผลิตให้เรา ปิดหน้าปิดตาทำไมครับพี่ โอ้โห อันนี้ก็สิบนาทีแล้วหนึ่งอย่าง แล้วก็อันนี้มันใช้ไปหนึ่งอันจริงๆครับ เราซื้อหนึ่งได้สิบจากสิบห้าล้าน ก็คุ้มอยู่นะครับ เอามาผลิตตรงนี้ แล้วเราเอาไปฉีดใส่ผลที่ดีของเรา ถือว่าดี อันนี้ดี ก่อนหน้านี้คือไม่มีอะไรให้เล่นเลยครับ กิจกรรมนี้ ไอ้รอบ Celestial ผมยังมานั่งรอ นั่งรอ นั่งรอว่ามันเกิด Celestial เพราะราคามันดีไง แต่ทีเนี้ยไอ้ pollinate ราคาก็ไม่ได้ดี honey อะไรเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกัน ราคาไม่ดีสักอย่าง <laughs> กิจกรรมนี้พอมีอันนี้ผมว่ามันค่อยดีขึ้นมาหน่อย เพียงแค่เราเอา flower seed มาแลก เรามีแล้วรออะไรใส่เข้าไป เรียบร้อยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการ craft กว่าจะได้มาหนึ่งอัน ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมี นี่ไงสำหรับสายเปย์นี่ครับ คลอคัสซื้อได้เลย ผมคิดว่าน่าจะได้บ่อยน่าดู สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดน้อยกว่าเมื่อกี้มานิดนึง แล้วก็มาสุ่ม สุ่มดูดวงนิดนึงว่าจะได้ ทานตะวันไหม ปึ๊ก อ้าวโอเคครับ เลิกเลย Crafter Seed Pack จะได้ดอกอะไร มาดูกัน โอเคครับได้เลยอะไร <laughs> คลอคัส เจพึ่งมีอะไรให้ผมบ้าง นอกจาก Seed Pack เนี่ย <laughs> Seed Pack มีเหมือนเดิมเลยครับ นี่แค่ครับ Nectar Shard มาแล้ว เอาเลยครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วย Nectarine เอาไปให้หมดครับพวกนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน High Fruit Seed เนี่ย บี เอ ได้แล้วครับหนึ่งอัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมยังไม่เคยสุ่มเลยตรงนี้ นานทีกว่าจะเจอ แต่อันนี้ผมจะไม่เอามาสุ่มตรงนี้นะ ผมจะเอาไป craft เพิ่มครับ ไป craft เป็นอันถัดไป อันที่ craft มันก็น่าจะพิเศษกว่าเปล่า เออ อันอันนี้ไม่น่าจะพิเศษเท่าแบบ craft ถ้า craft ต้องพิเศษกว่าแน่ๆ เพราะงั้นเดี๋ยวผมเอาไป craft เดี๋ยวน่าจะได้ปลูกต้นอะไรใหม่ๆ ผมว่าเอาแคคตัสไปไว้หลังบ้านเลยดีกว่า นี่ครับ ยังไม่ได้ซื้อ ซื้อเลย โอ้โห ลูกนี้ซื้อไปนานแล้ว ได้มาอีกหนึ่งแปลงเลยครับ เรียบร้อยได้อีกสองอย่างแล้วครับ สุ่มอีกที Crafter Seed Pack จะได้ดอกอะไร มาดู นี่ครับสิ่งที่ได้ก็คือคลอคลอคัสอีกอันหนึ่งถ้างั้น ปลูกไปเลยครับ อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเอาไว้ เอาไว้ผลิต หน้าตาออกมาเป็นยังไง เก็บได้กี่ครั้ง ลดเลยครับ จนกว่าจะโต น่าจะแป๊บเดียว ผลคุณภาพต่ำ เรียบร้อยครับ เติบโตเรียบร้อย นี่คือคลอคัสครับ คลอคัสนะไม่ใช่ฮอคัส นี่ครับ น่าจะเก็บได้ครั้งเดียว มันไม่มีหัวเชื้อไม่มีหัวสปอร์อะไรเลย ครั้งเดียวจริงๆ เก็บไว้ก่อน ขายก็คงไม่ได้ราคา อ๋อ เอามาทำ sun coin ได้ ก็คือเราต้องปลูกทุกชนิดนั่นแหละ เพื่อที่จะทำ sun coin ก็อาจจะต้องทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆครับ ซึ่งอันนึงคือ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที ต้องปลูกฮอคัสให้ได้ แล้วก็ daffodil daffodil เหมือนจะมี daffodil ครับ สามารถปลูกได้เพื่อให้เป็นอันนี้ แล้วก็มี dandelion dandelion ต้อง craft เอา pink lily ผมก็มีแล้วอยู่ในสวน ถ้างั้นสิ่งที่เราขาดคือคลอคัสกับแดนดิไลออนเพื่อที่จะให้ได้ sun coin ซึ่งผมคิดว่า sun coin น่าจะเก็บได้ทีละดอกหนึ่งเหมือนกับ pink lily นั่นแหละ เมื่อไหร่เราจะได้นะ <laughs> Nectar Shard ตอนนี้ผมได้มาแล้วครับ น่าจะทำ Nectartron ได้ Nectartron นี่คล้ายๆกับ Transformer ครับ อันนั้นมันเมกาทอนลูมิล่านี้ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับฟักทอง น่าจะปลูกได้แค่ครั้งเดียว เก็บได้ครั้งเดียว มันจะเก็บได้หลายรอบหรือเปล่าอันนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันใช้ฟักทองสอง ต้องลองทำแต่ก่อนจะทำเราก็ต้องทำแดนดีไลออนก่อนอยู่ดี ตอนนี้ทำ bee balm ก่อน จะได้รู้ว่ามันเก็บได้กี่ครั้ง เอาคอคัสกับลาเวนเดอร์ ซื้อได้จากราชินีผึ้ง อันละสามน้ำผึ้งครับ ใส่คอคัสลงไป แป้งตุ่งด้วยลาเวนเดอร์นิดหน่อย แล้วก็เติมน้ำผึ้งเข้าไป บูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์อะไรอะและนี่เป็นอีกระดับหนึ่งที่จะทำครับ แต่น่าจะเป็นคลิปหน้าเพราะว่าต้องรออีกนาน บี เอ็ก ใส่เข้าไปครับ เป็นระดับที่เราไม่สามารถหาซื้อได้ เราต้องมานั่ง craft ถ้าจะซื้อต้องซื้อในนี้ อันที่หาซื้อได้แต่ซื้อยาก เราเอาหาซื้อได้แต่ว่าซื้อยากแล้วก็ต้องมานั่ง craft ให้ลำบากดีกว่า ไปเลยครับ ลำบากโอ้โหสองชั่วโมง ตู้นี้ Lightning Rod วันนี้ไม่ได้แล้วครับ อันนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ ดอกนี้ ใกล้แล้ว แล้วผมคิดว่าไอเนี่ยมันดีมากเลยสำหรับทำคอนเทนต์ เพราะว่าเวลาเรามีผลอะไรแปลกๆ เราเอามาล็อกไว้ก่อน นอกนั้นเราเก็บให้หมด เราก็สามารถเก็บผลที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ดูได้ พวกผลแปลกๆหรือผลอะไรที่ต้องเอามาใช้งาน ก็เอาล็อกไว้เลย ไม่ต้องไปกลัวครับว่ามันมันจะแพงเพราะว่าเพื่อคอนเทนต์แล้วมันก็ต้องใช้ <laughs> ยังไงเราต้องฟาร์มตังมาใช้อันนี้ <laughs> ไกลเหลือเกิน นั่งหาอุปกรณ์ในการว้ากับวิ่งมาครับ เวลาพอกันครับ นี่ครับยี่สิบล้าน หนึ่งอันใช้ได้ยี่สิบผล ยี่สิบผลนี่หักมาครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องปลดออกมาอีก ล็อกแล้วก็ต้องปลดด้วย ไม่งั้นก็เอามาดูเอามาทำอะไรไม่ได้ อ่า อันนี้เหมือนมันมี quest ป่ะ เหมือนมันมีให้ผลิตมันก็เลยมาบ่อยป่ะ ส่วนพวกนี้ยังไม่เห็นครับ Godly Sprinkler นี่ยิงยิงแล้วเลย Master Sprinkler ก็ลิงแล้วไปใหญ่อีก อีกหกนาทีเพิ่งจะออกมาแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ bee balm ได้แล้ว มันคือเขาเรียกว่าอะไร เหมือนลิปป่ะ bee balm lip balm อะไรเงี้ย เก็บได้กี่ครั้งครับ ถ้าครั้งเดียวขออนุญาตล็อกเอาไว้ก่อน เพราะว่าผมเห็นว่ามันต้องใช้ เอ๊ะเราลดไม่โดนเหรอ ทำไมไม่โตสักที อ๋อ เป็นพุ่มอย่างนี้เลยครับ เป็นพุ่มอย่างนี้ แสดงว่ามันก็จะเป็นผลหลาย ๆ ผล เก็บแค่ดอกมัน โอเคครับ ดีอยู่ครับ อันนี้ bee balm แค่อันเดียวเราก็เอามา craft ได้หลายอันแล้ว ถ้าอย่างนี้นะ ไอ้ผึ้งเนี่ยมันจะไปผลิตให้ผมได้เยอะแค่ไหน ผมไม่ได้ฟาร์มเอาไว้เพราะว่าตอนแรกอะอีเวนต์มันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีอะไรอะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ เราต้องเอาน้ำผึ้งมาเผา ตอนนี้เผากันยับยับอะมานูก้า ครับเลยครับ อันนี้จะทำสองอันนะครับ เพราะว่าอันนึงเดี๋ยวจะต้องปลูกเอาไว้ตรงนั้น แล้วก็ favorite เอาไว้ เพื่อที่เอาดอกมันมาใช้ เพราะว่ารู้สึกว่าดอกมันก็เอาไปผลิตเหมือนกัน แต่ละชนิดต้องทำอย่างละสองอย่างละสองไปครับ โอ้โห มันเผาแบบยับยับเลยนี่หว่าหนีเรียนมาปลูกผักได้เลยอะใครที่เรียนอยู่ต้องใช้เวลาทั้ง <laughs> ทั้งหมดเลยอะโอ้โห มันมันเยอะมากเลยเนี่ย แต่ละอย่างคือแบบต้องมารอสองชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยสิบนาทีสองชั่วโมง ไอ้นี่อีก แต่เนี่ยหนักสุดเลย คือผมอยากให้ผู้พัฒนาแบบ ใส่มาเยอะๆเลยได้ไหมแบบสิบกิโลแล้วก็แบบยัดไปแบบร้อยกิโลอะไรเงี้ยร้อยกิโลได้คูณไปสิบเนี่ย นี่มันทีละสิบทีละสิบแล้วแบบสามสิบวิสามสิบวิสามสิบวิ รอนานไม่ว่าครับ แต่แต่ว่าต้องมายัดทีละอันนี่เหนื่อยมาก นี่ครับ บีบาม หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นผลเหมือนพุ่มเบอร์รี่ แต่ว่าเกิดมาเป็นดอกไม้ สองจุดสองสาม กิโล ราคาแพงไหม แปดหมื่น โอ้โห ถือว่าดีนะครับเนี่ย แปดหมื่นเก้า แต่เป็นดอกใหญ่นะอันเนี้ย แล้วก็ออกใหม่เป็นดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ย แต่ราคานี่คือเทียบเท่ากับนู่นเลยนะครับ เท่ากับ beanstalk หนึ่งผล ผลิตได้ง่ายกว่า หาได้ง่ายกว่า มาแล้วครับ อีเวนต์ผึ้งมาอีกแล้ว โอ้โห เอา bee egg มาอีกแล้ว แต่น้ำผึ้งไม่มี แล้วก็ผมเพิ่งเห็นว่าสต็อกในตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นครึ่งชั่วโมงครับ ไวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จากตอนแรกมันเป็น หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงจะ restock ครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันน่าจะเป็นสามสิบนาทีแล้ว นี่ครับมานุกะ เสร็จเรียบร้อย เราไปที่แดนดีไลออน แต่แดนดีไลออนเนี่ยผมว่ามันน่าจะปลูกได้หลายรอบ อีกแค่สองขั้นเอง นี่ครับใส่เข้าไป วิธีก็น่าจะวนประมาณนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันแล้วกัน เพราะว่า มันน่าจะใช้เวลานานมากครับ ได้เลยครับ ลูมิล่า มันจะปลูกได้นานไหมผมคาดหวังว่ามันจะปลูกได้นานนะ แต่ว่าผลที่มันเอามาผสมอะคือมันปลูกได้ครั้งเดียวไง พวก พวกอันเนี้ย เนี่ย ฟักทอง ฟักทองปลูกได้ครั้งเดียว หนึ่งขั้วอำนาจ เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหครับ อย่างนี้ทำเลย คือถ้ามันไม่ได้ครั้งเดียวเนี่ยทำเลย ลูมิล่า ถ้าโตเต็มที่แล้วเก็บได้เลยก็คือ เสียได้ของครับ แต่ถ้ามันโตเต็มที่แล้วมันเก็บยังเก็บไม่ได้ก็คือ <laughs> ของดี แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดไปเรื่อยๆครับ จะได้โต โอ้โห เป็นรูป question mark โอเคครับ นี่ไง ถ้างั้นผลมันก็น่าจะ ผลมันน่าจะออกตรงนี้ครับ นี่ โตเต็มที่แล้วครับ ลูมิล่า ถ้าอย่างนี้น่าทำอยู่ น่าทำอยู่ น่าทำเพิ่มด้วยซ้ำเนี่ย มันโตเต็มที่ครับ แล้วก็เราสามารถเก็บตรงนี้ได้ เพราะว่าตอนนี้เราเก็บไม่ได้ ก็แสดงว่า เก็บได้เรื่อยๆครับโห เดี๋ยวเรามาดูราคากันว่าเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ น่าจะโตเต็มที่แล้ว สำหรับผลลูมิล่า อันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะครับ สีทองนี่เหมือนติดช็อคแต่ไม่ใช่ ราคาจะช็อคไหม ผมทำนานมากเลยนะ หลายชั่วโมง อีเวนต์พึ่งโผล่ไปแล้วโผล่ไปอีก นี่ครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกับฟักทองเลย เหมือนฟักทองเด๊ะๆ ติดที่ว่าหัวทิ่มครับ ขั้วอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีแสงข้างนอกคล้ายๆเจลลี่ โผล่ออกมา นิดหน่อย โอเค แถวนี้ไม่ค่อยมีเมฆ เก็บไว้ได้คัด เรามาดูกันว่าเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้าแสน โอ้ โอ้โห นี่มันเทียบเท่ากับเห็ดเลยอะ ลองคิดดูถ้าเรามีสักสิบต้นครับ ทีนึงก็ หนึ่งจุดห้าแสน แล้วก็ ถ้ามันติดช็อคด้วย จำได้ว่าเห็ดติดช็อคตั้งเท่าไหร่อะหกสิบล้าน แต่ไม่รู้ว่านั่นมันช็อคด้วย Celestial ป่ะ ซึ่งราคาเท่านี้มันมันโหลดไปได้ไกลมากเลยนะครับ เป็นหนึ่งผลที่ผมคิดเลยว่ามันควรที่จะฉีดช็อกโกแลตแล้วก็สายฟ้าเข้าไปในมัน ซึ่งราคาผมคิดว่ามันจะหนักหน่วงมากเลย แต่รอบนี้เดี๋ยวเอาเป็น ตัว mango ก่อนไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำไว้แล้ว แล้วมันติด Celestial ด้วย อันนี้เดี๋ยวถ้าเราได้สายฟ้ามาสองอัน เราก็จะเอามาฉีดด้วยอันหนึ่ง รอดูว่าจะได้ผลใหญ่แค่ไหน แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างอื่น อะไรติดบ้างหรือเปล่า ค่อยมาทำ โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ